สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์นะครับจากแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมนะวิดีโอนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาอีกแล้วนะครับด้วยการแค่กรอกโค้ดนะครับแล้วก็รับเงินฟรีได้เลยนะครับเงินเข้านะครับประมาณ3นาทีเนาะโดยปกติเนาะถ้าช้าก็ไม่เกิน30นาทีด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็นับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาจาก คลิปนี้ต้องมี2แอปพลิเคชันนะครับ1ก็คือแอป True Money Wallet นะครับ2เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแอปนี้มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป ไทยเดลี่ นะครับไทยเดลี่ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านข่าวสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android นะครับผมนะซึ่งนับในส่วนของการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้เป็นการหาเงินด้วยการสะสมแต้มหรือสะสมเหรียญนะครับซึ่งการหาเหรียญนั้นมาจากไหนบ้างก็มาจากการที่เราอ่านข่าวแล้วก็การที่เราไปดูวิดีโอนะครับแล้วก็การที่เราไปทำภารกิจนะครับซึ่ง3สิ่งนี้3เมนูนี้นะครับจะสามารถทำให้เรานั้นมีคะแนนเข้ามานะแล้วก็การหาเงินนะครับก็คือเราก็รับคะแนนนี้มาใช่ไหมเราก็ไปแลกนะครับตรงนี้นะนี่คือการหาเงินเนาะก็แลกคะแนนเข้ามาเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเมื่อตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 200,000 คะแนนหรือเท่ากับอยู่ที่200 บาทถ้าผมเลือกถอนเงินก็จะเลือกเป็นถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับถ้าเงินเข้ามานะครับก็จะได้รับเข้าบัญชีของ True Money Wallet เลยนะการถอนเงินล่าสุดที่ผมถอนไปก็เมื่อวันที่ 11 เดือนกันยายนที่ผ่านมาจำนวน 400 บาท 600 บาทนะ600 บาททุกคนนะวันที่ 11 นะ นี่นะครับเวลาประมาณตอนเที่ยงนะ 12:42 12:42 แล้วก็ 12:42 นะก็ประมาณ600 บาทด้วยกันนะครับเดือนนี้ก็รับไปแล้วนับอันนี้ก็เป็น800ของเดือนนี้เนาะแล้วก็ 1,000 นะครับ 1,200 1,700 นะครับ เดือนนี้ทำไปแล้วนะครับ 1,700 นะครับตรงนี้เนาะโอเคนะก็ เดี๋ยวเรานะครับพาทุกคนนะไปดูวิธีการที่เราจะหาเงินกันก่อนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการสร้างรายได้จากการที่เรานั่นใส่รหัสโค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็การหาเงินจากแอปนี้ให้เรามาที่หน้าบัญชีก่อนสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยแอปนี้เป็นแอปฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดเข้ามาเขาจะพามาที่หน้าหลักนะครับ ให้เรามาที่หน้าบัญชีก่อน จะมีเมนูปุ่มนะครับ ให้เราล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากดปุ่มนั้นเลยนะครับ การล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบนั้นก็เป็นวิธีการเดียวกันหรือปุ่มเดียวกันกับการที่เราสมัครสมาชิกนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีก็กดเหมือนกันนะเข้าแบบเหมือนกันเลย ให้เราเลือกช่องทางที่เราสนใจนะครับ ให้เราเลือกช่องทางที่เรา สะดวกนะไม่ใช่สนใจเนาะ ช่องทางที่เราสะดวกในการล็อกอินนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook จะมีทั้ง Line Gmail นะ เราก็เลือกเลยช่องทางไหนก็ได้นะครับ ของผมก็จะเป็นในส่วนของช่องทางของ Facebook นะ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้แหละหน้าบัญชี แล้วก็จะมีโลโก้บัญชีของ Facebook แล้วก็ชื่อบัญชีของ Facebook นะ แล้วก็รหัสคำเชิญของเรานะครับ ซึ่งรหัสคำเชิญหรือรหัสคนนี้นะท่านผู้ชมสามารถที่จะใส่ได้ในส่วนของผมก็ได้เหมือนกันหรือของเพื่อนก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็การใส่รหัสโค้ดนี้หรือรหัสเชิญเพื่อนเนาะคุณผู้ชมจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 200 เหรียญนะครับ เป็นการใส่รหัสโค้ดทำให้ AI หรือระบบเขารู้ว่าเรานั้นมีคนแนะนำเรามานะไม่ใช่ว่าเป็นบอทที่ปั๊มเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ต่อมานะครับให้เรามาดูหน้าภารกิจนะครับ ภารกิจของเขาก็จะมีภารกิจของการเช็คอินนะครับ เพื่อที่เราจะรับเหรียญอยู่ที่ 100 เหรียญนะครับ กดล็อกอินตอนนี้นะครับ แล้วก็รับไป 100 เหรียญนะครับพรุ่งนี้ก็มาล็อกอินต่อจะได้ 150 เหรียญนะครับ ส่วนภารกิจรายวันก็จะมีการอ่านบทความจากการแจ้งเตือนนะครับ การอ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนมันก็จะแจ้งเตือนที่หน้านี้นะครับเรากดเข้าไปเหมือนแอปนี้ทุกคนนะเป็นเหมือนกับแอป Go Daily มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เรากดเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ และก็เมื่อเราอ่านไปแล้วหนึ่งครั้งเราก็มารับเหรียญไปเลยประมาณ 100ถึง150 เหรียญนะครับ และถ้าเราอ่าน 3 บทความจะได้ประมาณ 300ถึง500 เหรียญนะครับ และอันนี้คือการอ่านบทความปกติที่ไม่ใช่ว่าเป็นการอ่านบทความผ่านการแจ้งเตือน วิธีการที่เราจะไปอ่านบทความนี้ก็ให้เราไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกข้อความ ให้เราเลือกบทความที่เราสนใจอ่านนะมันจะมีเป็นหมวดหมู่ด้วย อันนี้คือเป็นประเภทนะประเด็นร้อนที่เป็นกระแสอยู่นะ เกี่ยวกับอัปเดตโควิด -19 นะ เกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับการเมืองนะครับ เกี่ยวกับบันเทิง เกี่ยวกับดวง เกี่ยวกับต่างประเทศนะ เกี่ยวกับกีฬานะครับ เกี่ยวกับอาหารนะครับเกี่ยวกับยานยนต์ก็มีนะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจ <coughs> นะครับ เกี่ยวกับดิจิทัลนะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะ เทคโนโลยี นี่ทุกคนนะเกม ไลฟ์สไตล์นะ ท่องเที่ยวนะครับ การศึกษา ฟุตบอล ตลกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมเลือกเป็นในส่วนของการ ดิจิทัลเศรษฐกิจแล้วกันนะ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะตลาดหุ้นสหรัฐร่วงแรงดาวโจนส์ลดลงแล้วก็อ่านข่าวไปจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะ ถ้ามันหยุดหมุนนะเราเพียงแค่เลื่อนหน้าจอขึ้นบนมันก็จะหมุนต่อ ถ้ามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบแบบเมื่อกี้ เราถึงจะสามารถรับเหรียญตรงนี้ได้กดตรงนี้เลยนะครับ ครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 16 เหรียญ และถ้าผมอยากรับต่ออีก 23 เหรียญนะครับ ผมเพียงแค่กดนะครับดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญเท่านั้นเองนะ กดไปปั๊บจะมีวิดีโอเด้งเข้ามาให้เราดูวิดีโอให้จบนะครับ เราก็จะได้เพิ่มอีก 23 เหรียญด้วยกัน นะครับผมนะ ต่อมาก็นะเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จก็ไปที่หน้าภารกิจนี่นะ ภารกิจก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราทำสำเร็จนะ กด get ไปเลยนะครับ ผมได้อยู่ที่ 133 แล้วก็มันขึ้นวิดีโอ ad แบบนี้ ให้เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับผมนะ ถ้าเราดูจนจบแล้วแบบนี้นะ เรากดเข้าไปเลยแล้วก็รอให้มันขึ้นกากบาทนะครับ โอเค นับขึ้นกากบาทกดกากบาทปิดไปเลยนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปแล้วเหรียญมาเนาะอีกวิธีหนึ่งของการหาเหรียญคือตรงนี้ทุกคนนะกดเข้าไปเลยนะรับได้นี่คนนั้น8เหรียญด้วยกันเนาะแล้วก็ต้องรออีกประมาณ 1 ชั่วโมงก็มารับได้ต่อนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราพาไปดูรางวัลเพิ่มเติมเป็นอะไรยังไงกันบ้าง ก่อนที่จะไปดูเราก็ไปใส่โค้ดอั่งเปาก่อนนะครับ มาที่หน้าบัญชี แล้วก็มาที่โค้ดอั่งเปานะครับผมนะ ในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับให้เราใส่ที่ช่องนี้นะครับผมนะก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งมีตัวอักษรนะจะเป็นภาษาอังกฤษนะตัว J ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ J ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ 8 นะครับ 5 ตัวด้วยกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับไม่ใช่ ทุกคนขอไฟนะ นี่ทุกคน 5 ตัวนะ แล้วก็กดแลกรับไปนะครับ ถ้ารหัสถูกต้องคุณก็จะได้รับในส่วนของ รางวัลไปนะครับ ก็รางวัลจะมีในส่วนของเงินสดนะ อันนี้เงินสดนะ แล้วก็จะมีในส่วนเหรียญด้วยนะครับ ครั้งละ 200 เหรียญด้วยกัน ถ้าใครกดรับแล้วก็ไม่ทันในส่วนของเงินสด คุณจะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญแทนนั่นเองนะครับ ส่วนผมได้รับเป็นเงินสดนะ 24 บาท ผมก็กดถอนเงินตอนนี้ แล้วก็กดยืนยันการแลกรับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็รอหน้านานสุดก็ 1-3 วันนะ ถ้าเร็วสุดก็ 3 นาทีก็เข้าแล้ว แต่ไม่ก็ไม่เกินนะ ไม่เกิน 10 นาที แล้วไม่ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ ก็เงินเข้ามานะครับผมนะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูต่อในส่วนของหน้าภารกิจนะครับ มาต่อของการที่เราจะหาเงินกันก่อนนะโบนัส VIP กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมโบนัส VIP อยู่ คืออะไรก็คือเป็นการที่เราไปแนะนำแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ ให้ผู้คนมาดาวน์โหลดนะครับ อันนี้คือภารกิจรายเดือนจะมีเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 570 บาทกับ 1,830 บาทนะครับ แล้วก็มีภารกิจรายวันนะครับ ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ 45 บาทกับ 75 บาทด้วยกันนะครับ เราก็ต้องไปเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนภารกิจสะสมคะแนนผมไม่แนะนำเพราะว่าบางคนทำไปแล้วก็ไม่ได้รับคะแนนจากการที่เราไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนภารกิจเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลตรงนี้ทำได้นะมันก็เกี่ยวข้องกับภารกิจโบนัส VIP เช่นเดียวกัน ส่วนเล่นเกมนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะส่วนวงล้อแห่งโชค ผมก็ทำอันนี้ผมทำนะกดเข้าไปเลย เราสามารถหมุนได้4-5 ครั้งต่อรอบนะ กดเข้าไปเลยหมุนไปนะครับ ไม่ต้องลุ้น iPhone เพราะว่ามีหลายคนที่ทักเข้ามาว่าพี่ผมลุ้นได้รับ iPhone แต่ว่าเขาให้จ่ายเงิน ฉะนั้นก็ไม่ต้องลุ้น iPhone นะครับ อันนี้ผมได้มาอยู่ที่ 12 เหรียญนะครับ เราพยายามหาเหรียญให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะนำเหรียญตรงนั้นไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะ มาดูขั้นที่ 2 กันนะครับ ได้เป็นในส่วนของ 12 เหรียญอีกแล้วนะครับมาดูขั้นที่ 3 นะทำไมเราถึงหมุนถึง 3 ครั้ง 6 ครั้ง 10 ครั้ง แล้วก็ 14 ครั้งนะครับ อันนี้ครั้งที่ 3 นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันเป็นแบนเนอร์ ถ้าเป็นแบนเนอร์เราก็กากบาทไปเลยนะ เราหมุนไปจนครบ 3 ครั้งแล้วมาดูข้างล่างนี้ทุกคนนะแถบข้างล่างนี้เขาเขียนว่าเป็นหีบสมบัตินะมีทั้งสีเหลือง สีฟ้า สีม่วง สีแดงแล้วก็สีส้มนะ เราไปหมุนไปจนครบ 3 ครั้งก็กดรับไปเลยนะครับนี่ทุกคนนะรับไปอยู่ที่ 6 เหรียญด้วยกันนะ ถ้าเราหมุนไปจนครบ 6 ครั้งเราก็มารับหีบสมบัติสีฟ้าต่อนะครับโอเคตามนี้เลยนะครับผมนะ และต่อมาก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับสมมติว่าเราดูวิดีโอนี้นะครับ ดูไปจะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนเห็นไหมให้รอให้มันหมุนไปจนครบ 1 รอบนะ ถ้ามันหมุนไปจนครบ 1 รอบแบบนี้กดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้เหรียญเข้ามา ครั้งนี้ผมได้อยู่ที่ 14 เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเราดูวิดีโอต่อจะได้รับเพิ่มอีก 20 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมโอเคนะ แล้วก็มีอีกไหมมีอีกทุกคนนะ คือภารกิจรายสัปดาห์นี่นะครับ ภารกิจรายสัปดาห์อันดับการเชิญแจ็คพอต 13,500 บาทนะครับที่เขาแจกไว้ให้กับสมาชิกนะครับ ก็เฉพาะคนที่ติดอันดับ 1 จนถึงอันดับที่ 10 เท่านั้นเองนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ติดอันดับทุกคนนะ อันดับ 1 รับไป 5,000 บาทนะ ถ้าใครเชิญได้เยอะที่สุดติดอันดับ 1 รับไป 5,000 บาท อันดับที่ 2 2,500 บาท อันดับที่ 3 1,500 บาท อันดับที่ 4 กับอันดับที่ 5 รับไปคนละ 1,000 บาท อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 10 รับไปคนละ 500 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีผ่านแอปไทยเดลี่แล้วก็วิธีการรับโค้ดอั่งเปาฟรีๆนะจากแอปไทยเดลี่นะครับผมนะใครสนใจสามารถที่จะ รับได้เลยนะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะ รับได้ทุกคนนะครับตรงนี้นะ ขึ้นอยู่กับโชคของเราว่าเราจะได้มากหรือได้น้อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับโชคของเราอีกด้วยว่าเราจะทันหรือเปล่าในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาในส่วนนี้ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วจนจบแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับให้กับช่อง ANC Studio ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปในการหาเงินฟรีในการหาแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์แจกเหรียญฟรีๆนะให้กับท่านผู้ชมนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ